สวัสดีครับวันนี้ผมอาโคยน้อยนะครับวันนี้ก็ถึงเวลาที่เราวิ่งทริปมานะเพื่อนๆจากที่เราวิ่งทริปมาตอนนี้เนี่ยก็คือผ่านมา สามสี่ วันแล้วนะครับ เราก็จะมีปัญหานิดหน่อยนะครับเพื่อนๆก็คือนี่ น้ำมันเครื่องมัน เยิ้มนะครับเพื่อนๆแต่จริงๆเนี่ยมันไม่ได้เยิ้มจากพวกโซ่หรือว่าอะไรนะมันเยิ้มจากตัวนี้นะครับเพื่อนๆเกลียวมันเสียนะก็เลยใส่แบบเข้าเข้าไปก่อนแล้วมันใส่ไม่สุดแล้วมันก็ซึมนะครับ เละมาเลยรถโอ้โหเพิ่งปั้นแล้วเนี่ยสภาพ จริงๆอะ ดูดิครับเพื่อนๆขับมายังไม่ได้ล้างเลยเพราะฝนตกติดต่อกันเลยครับนี่สภาพปัจจุบันนะเดี๋ยวผมให้ดู อย่างเละครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนยางเปลี่ยนอะไรใหม่ด้วย ตอนนี้ผมสั่งขอบใหม่มาแล้ว นี่ครับเพื่อนๆคือมันดุ้ง ดุ้งโคตรโหดอะครับเพื่อนๆดูสิเห็นป่ะโอ้โหนี่ก็ยังขับได้นะ แล้วก็เดี๋ยวก็จ่ายค่าช่างอีกนะครับเพื่อนๆโอ้โหค่าใช้จ่ายผมเยอะมากครับเพื่อนแต่ละวันนี่น็อตนี้ก็หลุด หลุดไปหลายตัวมากอะน็อตอะขับเพื่อนหมด รู้สึกว่าต้องลดสเตอร์อีกอะสักสิบสี่ยี่ห้ามั้งเอ้ยไม่ใช่สิบห้ายี่ห้ามั้ง นี่ ฮะ มันด้านนะดิ อันนี้มันตันนะ อันนี้วัดแล้วได้ร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบเอ็ด จี พี เอส โกโบ แต่มันด้านนะรอบก่อนมันลดเหลือยี่สิบหกเขาบอกได้ตั้งร้อยเจ็ดสิบไง โอเคนะครับก็
ทำไม
ฮะ
หัวฉีด
บอฉีดเดี๋ยวก่อนดิเอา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 แบบให้ให้อันนี้พังก่อนดิ เอานะถ้าพังก็คืออัพเจ็ดสิบเลยนะ เดี๋ยวก่อนแล้วถ้าอัพ
มันไม่พังง่ายเลยมันไม่พังง่ายเลย
เออนี่นี่ว่าขับไปขนาดนี้ก็ค่อนข้างจะเหนียวแล้วนะ เพราะว่าขับไปขับกลับเพชรบูรณ์เนี่ยถือว่าไกลมากๆครับเพื่อนๆเดี๋ยววันอาทิตย์นี้ไปอีกวันเสาร์เนี่ย ไปการอีกเนี่ย ไปที่อีกอะ ทนไหมคิดว่าอะคิดว่าพังไหมอะถามช่างเลยอะ
ไม่พังหรอก
ไม่พังนะ โอเคนะผม
ไปการนี่ไปหาใคร
ไม่ไม่ไม่ใช่ไปไปวิ่งทริปไปวิ่งทริปอันนี้ผมเลิกหาสาวการแล้วนะครับเพื่อนๆเพราะว่าตอนนี้เพื่อนๆอาจจะไม่ได้เห็นคลิปสาวการ สักระยะหนึ่งนะครับเพราะว่า เพื่อนเขากลับบ้านหรือถ้าเกิดว่าเขาอยากถ่ายเราก็ว่าเขาถ่ายถ้าเขาไม่ถ่ายก็ไม่ถ่ายนะครับเพื่อนๆนะเพราะว่าตอนนี้ก็ชิวๆแล้ว นี่ออกแล้วนะครับก็เดี๋ยวให้ช่างเขาตาบเกียวให้แล้วกันเกียวมันเสีย น้ำมันเครื่องมันซึม นี่บอกเลยผมเติมไปประมาณเป็นเป็นลิตรเลยนะที่แบบว่าขับไปเพชรบูรณ์ใช่ไหมเติมครึ่งลิตร แล้วก็พอขับกลับก็เติมอีก น้ำมันเครื่องก็น่าจะท่วมแหละ
เจ้าของรถยังซึมเลยไม่ให้เอ้ยเจ้าของรถยังซึมเลยไม่ให้เครื่องซึมได้ไง
โอเค เพื่อนครับผมไม่รู้จะพูดยังไงครับ โอเคครับผมฝากเพื่อนสั่นกระดิ่งไว้ด้วยเดี๋ยววันนี้ก็จะเป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องหลังจากที่เราวิ่งทริปมานะครับเพราะเดี๋ยววันศุกร์นี้ผมเอ้ยวันเสาร์นี้ผมก็จะวิ่งอีกแต่เพื่อนๆรับชมคลิปนี้ไม่รู้ว่าจะเป็นวันเสาร์หรือว่าเป็นวันอาทิตย์แล้วนะครับเพื่อนๆแต่เราลุยเต็มระบบแน่นอนเป็นแบบทริปยาวๆตอนแรกอะว่าจะพัก มันยังเสียอยู่ไหม อ่ะนะครับก็ถ้าตับเกียร์ก็ฝีมืออยู่แล้วช่างคนนี้ นี่แค่ลูกเด็กช่างเต้นะถ้าเกิดว่าถึงมือช่างเต้เนี่ยบอกเลยครับ ยับ รถพังยับ ดูครับเพื่อนๆสภาพแบบไม่ไม่ไม่ได้ล้างเลยแล้วฝนมันตกเนี่ยดูดิ น้ำยังขังอยู่เลย เซ็งจัด แล้วก็ผมล้มแปะไปทีนึงนะครับเพื่อนๆนี่ ชุดสีก็ไม่ไม่ได้เป็นอะไรเยอะแค่ล้มแปะไปนะครับ เดี๋ยวปั๊มใครว่าเปลี่ยนก็คอมเมนต์มาปั๊มใครบอกว่าปั๊มไหนดีสุดคอมเมนต์มาหน่อยนะครับเพื่อนพวกแบบ แปดจุดหนึ่ง หรือว่าอะไรเงี้ยเผื่ออนาคตเราจะเปลี่ยนนะครับ ไป ตกลงว่าตามได้ไหมไม่ได้ใช่ไหม อ่านะครับก็คือใส่เป็นซีลสองอันเทนนะครับ โคตรเละอ่ะแบบเอ้ยแต่ไม่ไม่รู้ว่าตัวใหญ่มันซึมด้วยไหมนะ ลองแกะตัวใหญ่มาดูด้วยดิ เพราะว่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตัวใหญ่มีซีลหรือเปล่า แต่ผมว่าซีลไม่น่ามีอะตัวใหญ่อะ ทั้งสองตัว เออเดี๋ยวให้ช่างเขาดูแล้วกันนะครับเพื่อนๆอ่ะนี่น่าน่าจะได้แล้วนะครับแล้วก็ตัวนี้ด้วยผมว่าไม่มีซีลนะ ชัวร์ เพราะว่าตอนถอดอันเก่าเขาทิ้งหมดเลย ก็เลยไม่รู้ว่ามีหรือเปล่า อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะมีไหม ไม่มีนะครับเห็นปะว่าแล้วไม่มีซีลทั้งสองตัวเลยครับเพื่อนๆโอ้โห ครบแล้วนะสองตัวทีนี้ไม่น่าจะซึมแล้วครับเพื่อนๆเป็นเพราะเราไม่รู้เนี่ยเอ้ยเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนน้ำมันเครื่องด้วย เพราะว่าไม่รู้เหมือนกันว่ามีเยอะหรือมีน้อยนะครับจัดไป นี่เยอะหมดเยอะผมว่าผมว่าน่าจะมีเกือบแห้งอ่ะเออเละมากดูดิเพื่อนๆดูตรงนี้นะโอ้โหอย่างเละอะครับ เอส ไอ เอ็น ดับเบิลยู สิบ ศูนย์รวมความมั่นคงด้านการเงินต้องที่นี่เลยครับผมบอกเลยว่าใครสายเกมเนี่ยเกมเว็บนี้เขามีให้เพื่อนๆเลือกมากกว่าพันเกมครับเพื่อนๆใครอยากเล่นบาคาสล็อตครบจบที่ที่นี่เลยครับผมมาที่ เอส ไอ เอ็น ดับเบิลยู สิบ แต่ที่สำคัญเพื่อนๆอย่าลืมบอกว่ามาจากช่องอาโคยน้อยนะครับเพราะเขามีสิทธิพิเศษรับโบนัสเพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนเลยย้ำว่าทุกคนนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจก็แอดไปได้เลยครับผมที่ เอส ไอ เอ็น ดับเบิลยู สิบ อย่าลืมเติมแอดนำหน้านะจ๊ะ เพื่อนๆครับผมบอกเลยนะผมนะว่าใครที่น้ำมันเครื่องซึมหรือว่าอะไรปะเก็นเสื้อซึมเนี่ยอย่าปล่อยไว้นานเกินไปนะเพราะว่าน้ำมันเครื่องมันจะแห้งเร็วใช่ไหม เออน้ำมันเครื่องมันจะแห้งเร็วนะครับเพื่อนๆพอแห้งปุ๊บลูกสูบก็จะติดได้ก็คือจะพังได้นั่นแหละแล้วก็พังไวกว่าเดิมด้วยจากที่เราไม่ไม่พังนะ อันนี้ก็สภาพแม่เฮ้ยมึงไม่คิดจะล้างจริงๆเลยเนี่ย <laughs> อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมนะว่าแห้งไหมนะเพราะว่า ไม่น่าแห้งนะเพราะเติมมาเยอะอยู่ โอ้ยสกปรกแล้วนะ ไม่ใช่นะ โอเคครับเพื่อนๆไม่น่าจะแห้งนะน่าจะใช้งานได้อยู่นะครับเพราะว่าเติมขึ้นไปแบบครึ่งลิตรอ่ะ เอออย่างเยอะ ก็ให้ช่างก็เปลี่ยนเฉยๆครับเพื่อน ลักแต่ตัวนี้ก็ไม่รู้รั่วไหมอ๋อไม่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 ใช่รั่วเติมเติมหกเอง <laughs> เติมหกเองครับเพื่อนก็เลยแบบเละหมดทั้งสองข้างนะครับโอ้โห อ่าโอเคนะเพื่อนๆก็เราไปวิ่งไกลๆมาจริงๆผมเปลี่ยนได้ประมาณกี่วันได้วะสามสี่วันได้นะ ที่ว่าก่อนไปนะครับสามสี่วันก็คือซัดยาวไปเลยแล้วก็มันซึมด้วย แล้วก็อันนี้ก็สบายหน่อยนี่ช่างเต้มาแล้วเพื่อนๆนะเห็นปะ แต่ตอนนี้ลูกมันสตาร์ทง่ายเกินนะ สตาร์ทนิ่มจัดเพราะอะไร สตาร์ทนิ่มมากเลยอะ ลูกรวมไหม ฮะ
คาบูปกติของมันอยู่แล้ว
อ๋อคาบูปกตินะครับก็คือแบบสตาร์ทนิ่มมาก
เดี๋ยวพอทำหัวฉีดเดี๋ยวตัดแข่งเดี๋ยวว่าตัดยากอีก
เออสตาร์ทยากก็บนอีกนี่เสื้อสวยอะโอ้โหตัวสีน้ำเงินก็สวยนะ <laughs> เออโอเคนี่นะไปไป
นู่นนู่นรอรอยคนขับรถไอ้คนขับรถก็ใส่
ก็ ก็เอารถมาเช็คนะครับผมแล้วก็ถือว่าสบายสบายแล้ว นี่เสร็จแล้วครับ โอเคครับเพื่อนๆแล้วเราก็จะเปลี่ยนสเตอร์หน้าเป็นสิบหกด้วยเพราะตอนแรกเนี่ยผมจะลดหลังเป็นสักยี่สิบห้าถึงช่างก็บอกสิบหก สิบหกดีกว่าลดสเตอร์หลังยังไง มันยาวกว่าเหรอ อ่าเงียบกิ๊บ โอเค วิ่งแล้วครับ
นั่นมันเท่าไหร่นะสิบห้า
สิบห้า นี่ก็จะใส่สิบหกนะครับเพื่อนๆจัดไป สิบหกยี่สิบเจ็ด ไม่รู้จะวิ่งยังไงนะครับหรือว่าท้ายจะยาวกว่าเดิมมากไหม ก็เราต้องดูกันนะครับเพื่อนๆแต่ล้อหลัง
หรือว่าจะใส่หน้าสิบห้า
ฮะฮะ
หน้าสิบเอ็ดมีนะ
หน้าสิบเอ็ดเลยว้า บินพอดีดีหน้าสิบเอ็ดอะบินไม่หยุดฉุดไม่อยู่เพื่อนๆไปฝากเพื่อนๆสั่นกระดิ่งไว้ด้วยเดี๋ยวเราจะเต็มที่นะเพราะวันนี้ก็จะเช็ครถด้วยนะไปโอเคครับเพื่อนๆเปลี่ยนแล้วเดี๋ยวไม่แน่คืนนี้ผมก็คงจะต้องไป test จี พี เอส ดูเพราะเมื่อคืนน่ะ test แล้วร้อยห้าสิบสองมันด้าน มันด้านไงมันด้าน <laughs> ก็สเตอร์มันใหญ่ไง โอ้โหสเตอร์มันใหญ่ไง
เสร็จแล้วแต่ยางนิ่มลมหมด
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ก็คือเพิ่มหน้าก็คือเหมือนกับรถหลังเลยครับเพื่อนๆแล้วก็หลังเราใช้เท่าเดิมนะครับผมนะไป นี่น่าจะเฟี้ยวกว่าเดิมคืนนี้ก็ใครอยากดูคลิปใครอยากดูคลิปวิ่ง test จี พี เอส อะคอมเมนต์มาได้นะครับผมก็อยากทำแต่ใจก็ ไม่รู้ดิไม่ค่อยอยาก test อะกลัวนะครับเพื่อนๆก็
ไอ้นิวนิวมันเอามาว่าเดี๋ยวให้น็อตหมอบนะให้น็อตหมอบให้ด้วยนะบอกว่ามันจะหมอบให้เปล่า
อยากได้ครับ อ๋อ ก็คือผมถ้าหน้าผมเน้นแบบขับสบายนะเพื่อนๆเดี๋ยวเราก็วิ่งทริปอีกเออไปโอเคครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็ทำอะไรรถไลเสร็จแล้วแล้วก็ตอนนี้เราก็ไปเอาน้องดีมาแล้วนะครับเพื่อนๆน้องดีมก็อยู่ในสภาพนี้อะครับแบบว่าโคตรจะเละอะครับเพื่อนๆคือยังไงเราก็จะปั้นใหม่เลยนะอันนี้ใครดูถึงท้ายคลิปนี้ผมบอกเลยว่าผมจะปั้นใหม่นะครับเพื่อนๆใครว่าจะปั้นเป็นตอหรือทรงเชงเพื่อนๆคอมเมนต์มาหน่อยเพราะว่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะเราอยากปั้นใหม่แล้วคือจัดใหม่ทั้งหมดเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆใครว่ายังไงคอมเมนต์มาแต่ใจก็อยากได้รถใช้งานแต่ก็ต้องปั้นดีใหม่อีกแล้วล่ะใครว่ายังไงคอมเมนต์มาหน่อยนะครับและเพื่อที่เราไม่พลาดคลิปใหม่ๆเพื่อนๆอย่าลืมสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับส่วนเฟิร์นบอกว่าจะแต่งสีชมพูแต่ถ้าเฟิร์นไม่ได้ทำคลิปต่อไม่รู้ว่าจะทำสีอะไรนะครับฝากเพื่อนติดตามด้วยหรือใครอยากให้ทำสีชมพูตามฝันของเฟิร์นก็คอมเมนต์มาหน่อยนะครับวัยรุ่นแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
Coming in that in my direction. So thankful for that, such a blessing, yeah.
Turn every situation into heaven, yeah. Oh, you are my sunrise on the darkest day. Got me feeling some kind of way. Make me wanna savor every moment slowly, slowly. Let me tell 'em I love how you put it on. You're the only key, know how to turn it on. The way you level up my ear, the only words I wanna hear. Baby, take it slow so we can last long. Tú eres el imán y yo soy el metal. Me voy acercando.